สวัสดีครับสวัสดีหมอกุ๊กไก่นะครับ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ผม
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของหมอกุ๊กไก่นะครับแล้วก็มาขอโชคลาภด้วยนะครับผมงวดก่อนไปเห็น37อยู่ที่หลังคาอยู่ที่กระท่อมอยู่ที่อาสม
อาส อาสม
นะครับผมงวดนี้ก็เลยปู่ท่านตามมาบอกอีก
ค่ะ
22บอกตอนอยู่อาสมหรือว่าตามมาที่บ้านครับวันนี้อะไรนี่
มาที่บ้านค่ะที่ว่า
ตามบอกที่บ้านเลย
ที่มาบอกอะ
หมอ
หมอพานมาบอกที่บ้าน
อ๋อตามบอกที่บ้านอืม
ค่ะ ว่าปู่อนันต์มาบอกเขาก็หมอพานก็บอกอยู่ว่าปู่อนันต์มาบอกอีกแล้ว
ครับผม อืมครับครับผมก็คือไม่ใช่ว่าที่มั่นใจว่าเป็นปู่นี่ก็คือว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ยินเสียงท่าน
<laughs> ใช่
หลายครั้งหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว
หลายครั้งใช่ค่ะ
ที่ได้ยินนะครับผมก็คือหมอพานเป็นคนได้ยินแต่ว่าเวลาเห็นเลขเห็นอะไรเนี่ยหมอกุ๊กก็จะเห็นกับหมอพานด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
37ก็เห็นเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ตัวเดียวกันทักก่อนเลย <laughs> พอเห็น
อืม ครับหมอกุ๊กทักก่อนเลย
ทักก่อนเลย
อืม เพราะว่าเวลาไปทำพิธีไปอะไรเนี่ยหมอกุ๊กกับหมอพานก็จะไปด้วยกันเนาะ
จ้ะเขาก็จะไปด้วยกัน
อืมครับส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเห็นเลขอะไรมาเนี่ยได้ไปเล่าสู่ใครฟังไหมครับหมอกุ๊ก
ส่วนมากจะถ้าเล่าก็จะเล่าส่วนน้อย อืม
เราคนใกล้เรา
เล่าคนใกล้ตัวเรา <laughs> ค่ะ
อ๋อครับครับผม เนาะก็คือเล่าให้เขาฟังไม่รู้ที่เขาจะไปซื้อหรือเปล่าเนาะ
ใช่
อืมเห็นว่างวดนั้นเห็นเลข37ไปเล่าสู่น้องข้างบ้านฟัง
ใช่
เพื่อนไปซื้อต่างประเทศถูกเลยงวดนั้น
ได้ต่างประเทศถูกเขาก็ให้ค่ากับข้าวมาให้ <laughs> ค่ะ
อืม ครับครับผมก็คือ
แล้วก็มาเที่ยวไทยก็มีคนได้อีกก็บอกเขาเกือบได้ ทั้งบนทั้งล่าง
อืม ครับครับผมก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมีโชคมีลาภกับหมอกุ๊กกับหมอพานแล้วบางทีก็จะกลับมาปัดเป่า
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ กลับมาร่วมบุญกลับมาปัดเป่าแบบลงนั้นหน้าทองเพื่อเสริมดวงตัวเองขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
อืมครับก็วันนี้เห็นว่าจะมีเคสอีกเคสหนึ่งที่อยู่กรุงเทพหรือเปล่ามาปัดเป่าเพิ่มเนาะ
มีอีกเคสหนึ่ง ค่ะมาปัดเป่าแล้วก็จะเสริมดวงลงนะด้วยนะคะเป็นพยาบาลเป็นหมออยู่ในกรุงเทพ
โอ้ครับครับผมก็คือทำออนไลน์
ทางออนไลน์
อืมแต่ว่าก็เห็นมีหลาย
แล้ว
FC หลายท่านเหมือนกันที่ว่าเดินทางมาให้หมอพานกับหมอกุ๊กทำที่นี่
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีเคสหนึ่งก็อยากจะทำอยู่ตอนนี้น้องไม่ว่างเขาเป็นหน่วยกู้ภัย
ครับ
เขาไปทางภาคใต้อยู่
โอ
<laughs> อื้ม
ครับครับผมกู้ภัยภาคใต้ตอนนี้กำลังประสบปัญหาเนาะ
ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าน้องโทรมาเล่นด้วยเมื่อวาน
ครับ แล้วสองงวดก่อนนี่มีคนเขาถูกบ้างไหมครับหมอกุ๊กแถวบ้าน
แถวบ้าน แถวบ้านงวดไอ้ที่ผ่านมา
ครับ
มีเขาซื้อแบบ เขาซื้อวันเกิดเขาอย่างเงี้ยมันตรงกับวันเกิด
ครับ
ค่ะอายุเขาอย่างเงี้ยเขาก็ เขาก็ได้ แต่บางคนก็เฉียดไป เขาบอกว่าเขาซื้ออะไรเลขออก525เขาซื้อห้าเออ253
อืม 253อ๋อ
<laughs> เสียดายไหม <laughs> เขาว่าโอ๊ยเกือบบอก
ครับ ครับครับผม อืม อืมครับครับผมก็คือ ชาวบ้านส่วนใหญ่คนที่รู้จักกับหมอกุ๊กเนี่ยบางทีก็เดินมาถามเลขที่บ้านบางทีเห็นไปตรงไหนก็ถามอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ถาม ก็มีโทรมาถามทักมาถาม ก็คือว่าก็ ลงไปแล้วในน้องนิว
ครับ
เข้าไปดูได้เลย ก็เลยว่าอย่างนี้ เข้าไม่เป็นบ้างนนนี่ก็เยอะ บางคนก็เข้าไม่เป็นคนแก่นะคะเราก็
อืม
ก็บอกก็พิมพ์ไป
ครับ
ก็พิมพ์ให้
อืม
ก็คืออยากให้จากหากอยากจะให้เขาติดตามแล้วก็กดดูให้จบเนาะเพราะว่ามันยังไงมันก็อยู่ท้ายคลิป
ครับ ครับ
ทุกครั้งมันจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ
ครับ ก็คือแนวทางนี้อยู่ท้ายคลิปต้องดูคลิปให้จบก่อนนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ใช่
จะได้ไม่ต้องโทรมารบกวนหมอพานกับหมอกุ๊ก
บางครั้งไม่ว่าง
อืมครับครับผม
<laughs> ไม่ได้รับ
ครับ แล้วก็ถ้า FC ท่านไหนนี่อยากจะปัดเป่าหรือว่าอยากจะดูดวงเสริมดวง ลงหน้าหน้าทองนี่ก็ให้ติดต่อหาหมอพานกับหมอกุ๊กได้เลย
ได้เลยค่ะถ้าใครอยากจะทำเพราะว่าเขาบอกว่าเวลาเขาเสี่ยงโชคมันก็จะชอบเฉียดไปเฉียดมา
อืมครับ ครับ
แล้วก็มีแม่คนที่อยู่อุดรเขาบอกว่าเขาได้มาแล้วก็เลยทักก็บอกเขาอยู่เมื่อวานเอาเนี่ยเธอไม่ได้ซื้อไม่ได้เล่นเหรอแม่เขาบอกว่า นี่แม่ไม่ได้เล่น ลูกก็ไม่อยู่
อ๋อครับ
อืม <laughs> 22
บอก22 ไป
ว่า 22แม่ไม่ได้เล่นลูกไม่อยู่เพราะว่าต้องให้ลูกซื้อให้
อ๋อครับผมก็คือคนสูงอายุท่านอาจจะไปไม่เป็นนี้เนาะอายุมากแล้ว
อ่า ใช่ค่ะ เขาว่าหลายครั้งหลายรอบแล้วพอได้มาอย่างนี้แหละก็เหมือนว่าผีปลาไหายผีบานเบา
อืม ครับ
<laughs> บุญมีแต่กำบัง
อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
ครับครับผมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนเลยแหละเนาะ
ค่ะ
นะครับบางคนก็อยากซื้อบางทีจดไว้อยากซื้อใจจะขาดถึงเวลาส่งลืม ถึงเวลาจะไปซื้อก็ลืมนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ส่วนมากก็จะเป็นแบบนั้น
อืม
นะคะ
นะครับ ก็ใครที่ดวงตกอยากจะเสริมดวงนะครับผมเสริมดวงเสริมปังนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ก็ให้ติดต่อหาหมอกุ๊กกับหมอพานนะครับวันนี้ก็มีเคสหนึ่งที่อยู่กรุงเทพ
ค่ะ อยู่กรุงเทพ
นะครับจะมาทั้งเสริมดวงลงหน้าหน้าทองเสริมสิริมงคลเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมครับทีนี้เกี่ยวกับความฝันที่หมอกุ๊กเล่าให้ฟังเกริ่นๆเมื่อกี้ในฝันยังไงนะครับหมอกุ๊ก
ฝันว่าก่อนที่จะสว่างก่อนที่เราจะตื่น
ค่ะ
นะมีได้ยินเสียงคนแก่เป็นผู้ชาย
ครับ
เขาบอกว่า อย่าลืมนะ595เดี๋ยวตื่นไปเดี๋ยวลืมเขาว่า <laughs>
อ๋อครับ
ค่ะ
จดไว้เดี๋ยวตื่นไปเดี๋ยวลืมเขาว่าเอ้ามีบอกว่ากลัวเราลืมด้วย
ครับ
595แล้วก็ 859หรืออะไรนี่แหละตัวนี้มันพอนี่แต่ไอ้ 595นี่รู้สึกจำแม่นเลย
มัน ครับ895ใช่ไหมครับตัวหลังแต่ว่ามันลาง
ค่ะ ค่ะมันลางๆก็เลยว่าเอ้า มีบอกว่ากลัวลืมด้วย <laughs> ให้จดไว้
ๆอ๋อจดไว้นะเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวลืมเขาบอกเงี้ย
อืม
เป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นเสียงผู้ชาย
อ๋อ
เขาบอกว่าอย่าลืมนะอย่างนี้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
อืมจดไว้เดี๋ยวลืมเขาว่าอย่างงี้
อย่าลืมนะ
อืม
ไอ้ 595
เขียนไว้เขียนไว้เดี๋ยวลืมหมด
กับ
595จดไว้นะเดี๋ยวลืม
<laughs> เดี๋ยวลืมว่าอย่างงี้
ปกติหมอกุ๊กไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้มาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยได้ไม่แทบจะไม่ได้ยินเลย
อืม
นอกจากว่าฝันแล้วเรามา
มาตีเอา
เดียว
ครับแล้วก่อนหน้าที่หมอกุ๊กจะได้ยินเสียงนี้มาแล้วเลขตัวนี้เนี่ยหมอกุ๊กไปทำอะไรมาหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ทำอะไรตอนในความฝันนะเพราะว่ามันมีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่
ครับ ครับ
เหมือนมีงานอะไรเขาทำบุญอะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่าความฝันมันจะจำไม่ค่อยแม้เท่าไหร่มันจะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อืม ครับ
นายก็จำได้เป็นบางตอนเนาะ
ครับ
แล้วที่มาฝันแล้วก็หลังต่อจากนี้ก็มาฝันอีกก็คือฝันเห็นช้าง
ครับ
ถ้าเป็นวัยรุ่นก็ถ้าเป็นคนก็จะเป็นแบบวัยรุ่นประมาณสัก20กว่าประมาณนี้แต่เป็นช้างเขาเชื่องมาก
ค่ะ
นะคะเขาเราก็เดินหมอก็พี่ก็เดินตามเขา เขาก็เดินลงไปเดินลงไปก็เลยบอกว่านั้นหยิบให้หน่อย ไอ้ผักมันอยู่ในบ่อหยิบขึ้นมาให้หน่อยเขาก็รู้นะเขางวงเขาไปหยิบเอาผักมาใส่มือหมอกก
ครับ
ไปพูดให้อาฟังอาเขาก็บอกเอ้า ก็95ไง อาก็บอกอย่างนี้
อืม
อืม
ค่ะมือก็หาเนาะค่ะ
จ้าเมื่อก็หา
ครับ
ช้างก็เก้า
ช้างก็เก้าหาเก้าหาเก้าหาไงหาเก้ากัน
อืมแต่ว่าในชีวิตจริงนี่หมอกุ๊กได้ไปทำอะไรหรือเปล่าครับก่อนที่จะฝันได้เลขตัวนี้
วันนั้นที่ว่าจะฝันได้เลขตัวนี้ จะทำอะไรเนาะ ที่ว่ามาจากอาสม อืม มาจากอาสมนั่นแหละก็เลยฝันก็เลยว่าถือว่าฝันดีนะที่วันไหว้ครูหลังจากไหว้ครูเรามาแล้วอะ
อ๋อ
ว่าฝันดีนะหลังจากนั้นมา
ครับ595เพราะว่าช่วงนี้ก็ออกเลขเบิ้ลเลขหามบ่อยด้วยเนาะ
อืม ใช่แต่เมื่อคืนนี้ฝันเห็นแต่แม่
อืม แม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
ใช่ใช่
อ๋อฝันว่ายังไง
ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยตื่นใส่บาตรให้แม่
อืมครับ
แม่บอกว่า มานี่มานี่ก็ว่าอย่างนี้เดี๋ยวแม่เอาอะไรให้แต่แม่ยังไม่ได้ให้เลย
อ๋อมานี่
เดี๋ยวแม่เอาอะไรให้ก็บอกงี้
ครับ
อืมแต่แม่ยังไม่ได้ให้
อืม
ตื่นก่อนอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตื่นก่อน
อ๋อ
ก็เลย ยังงงอยู่ว่าแม่จะให้อะไร
ครับ
แล้วอายุแก อายุเท่าไรคะพี่กุ๊กไก่
อายุที่แกเสีย68 67 68 ค่ะ
68 อื
อ๋อ
มครับ
ค่ะตรงกันนะ598
ค่ะ
568
อืมก็คือคุณแม่ท่านพูดเหมือนจะเอาของดีให้ประมาณนี้ใช่ไหมครับจากน้ำเสียง
เพราะ ใช่จะเอา จากน้ำเสียงคือว่าเดี๋ยวเอาอะไรให้ แต่เรายังไม่ได้
อ๋อ
<laughs> ก็เลยตอนเมื่อเช้าก็เลยใส่บาตรให้เมื่อเช้า
ครับ
หมอพานก็สวดมนต์
ครับ ตั้งแต่ท่านเสียไปนี่กี่ครั้งแล้วครับหมอกุ๊กที่ฝันเห็นแม่
ฝันเห็นแม่ก็ จำได้ก็บ่อยอยู่ แต่ก็คือมาแบบแม่ไม่ค่อยทุกข์ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่
ครับ
มีรอบเดียวที่ฝันเห็นแม่ร้องไห้ก็คือตอนก่อนที่จะเอาเข้าขึ้นบ้านนี่แหละที่เกี่ยวข้าว
อ๋อ ครับ
แม่ห่วง กวางไม่มีใครทำ
อืม อื
<laughs> พ่อทำคนเดียว
ม ครับผม อืมก็คือ บางทีก็ฝันเห็นคุณแม่บ้างแต่ว่าคุณแม่ไม่ได้มาบอกอะไรแค่บอกว่าจะเอาของให้
ใช่จะเอาเดี๋ยวเอาให้พอดีเราก็ตื่นขึ้นมาโอ้ยสิให้ก็บ่ให้
อื้อฮื
<laughs> ก็ไม่รู้จะเอาอะไรให้ก็ดูเผื่อแม่มาอีก
อครับ ใส่ชุดเหมือนในรูปที่ถ่ายห้อยไว้ในบ้านเลยใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ตอนที่แกใส่ชุดประมาณนั้นแต่จะออกสีขาวชุดแบบนี้แหละลายแบบนี้แต่เป็นสีขาว
อ๋อ ครับครับเป็นลายดอกสีชมพูขาวๆอ่อนๆอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่แม่ใส่แบบนี้
อืม ครับ ไม่แน่อาจจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นก็ได้เนาะงวดนี้
ค่ะ
คุณแม่อาจจะเอาโชคก้อนใหญ่มาให้หรือเปล่า
ก็ยังว่าสาธุ
อืมครับ
<laughs> อยากจะได้ปากอยากจะได้ปังกัน
ครับครับผมเพราะว่าหมอกุ๊กเนี่ยเวลาได้เลขดีๆมาแม่นๆมาเนี่ยก็คือจะบอกคนรอบตัวแต่ว่าส่วนตัวนี้ไม่ได้ไปซื้อหรือไปเสี่ยงโชคเลยเนาะ
นะ จะบอก ส่วนตัวไม่ได้นี่เลย
อืม
ได้แต่มองแล้วเออเราเมื่อเรานี่แล้วเนาะ
ครับ
เอาไว้คอย หยิบลาภใหญ่โชคใหญ่
อืมขนาดเลข 22เมื่อกี้ก็ไม่ได้ซื้อเลยใช่ไหมหมอกุ๊ก
เอาก้อนใหญ่ ไม่ได้ซื้อ
อืม
ขนาดบอกน้องสะใภ้บอกว่าซื้อเกี่ยวกับตัวน้องชาย
ครับ
มันไปออกพศเกิดเขา
ครับ
อืม ก็ไม่ได้เล่นกัน
ครับ
พอดีพศเกิดเขา252อะไร2525 25
2525
ค่ะพศเกิดเขา
อืม ครับ
เพราะว่าเขาไม่เคยขับรถล้มเลยตั้งแต่นี่มาเขาไม่เคยมีอุบัติเหตุเรื่องรถ
อืมหมอกุ๊กใช่ไหมเป็นคนบอกให้ซื้อ
ใช่
2525
อืม
อืมถ้าตัดซื้อนี่ก็ได้3ตัวถ้าไม่ตรงก็โต๊ดเลยเนาะจังหวะนี้ อืม
<laughs> ก็เลยว่ามันต้องเกี่ยวกับตัวเขาแน่นอนเลย
ครับครับผมก็คือเหมือนถ้าเห็นเลขตัวไหนเนี่ยถ้าฝันเห็นทะเบียนรถหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหมอกุ๊กจะมีลางแบบรับรู้ว่ามันเลขมันจะออกประมาณนี้ออกในตัวนี้ตัวนี้อย่างงี้เนาะ
ค่ะ ใช่
อืม
แต่ที่เห็นถ้าหมอกุ๊กแต่หมอกุ๊กสังเกตอยู่ว่าไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะแต่ที่ว่าเห็นอยู่เหล็กไหลหมอพานไม่เห็น
ครับ
หมอกุ๊กเห็น12
12
อยู่เหล็กไหลแผ่นใหญ่ที่วางไว้แผ่นใหญ่ที่มีพระอยู่อ่ะ
ครับ
ก็เลยว่าหมอพานเห็นไหมหมอพานไม่เห็นให้หมอพานดูที่ไรก็บอกว่าไม่เห็น เห็นแต่ 12
อืม
ค่ะ
ครับ
มันก็ยังไม่มานะเห็นไว้
ของงวดนี้ใช่ไหม
แต่งวดนี้
<laughs> ไม่
ครับหมอกุ๊ก
นะคะ
ก็เลยว่างวดนี้ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
อืมครับ
นะคะก็เลยพอดีได้ยินหมอพันธุ์พูดความฝันก็เลยว่าเอ้า
กันไว้
ตัวเดียวกันเลย
มันตัวเดียวกันก็เลยเอ้าก็เลยพูด ให้หมอพันธุ์ดูอยู่เห็นไหมไม่เห็นมองยังไงถึงเห็น12นี่ไง
อืม
ตัวแบบเขาเหมือนเขาเอาที่เขาเขียนแล้วเขาไปทับไว้อะที่มันออกเป็นพิมพ์อะที่พิมพ์เบาอะ
ครับ
ก็เลยว่ามันยังอยู่หรือเปล่าแต่หมอกุ๊กยังไม่ได้ดูอีก
ครับ
เดี๋ยวใกล้ๆโค้งสุดท้ายเนาะ
ไปดูเผื่อฝันอีกเผื่อฝันดี
เผื่อ ค่ะ
ครับก็คือ
เผื่อแม่เอาอะไรมาให้
เผื่อใกล้ๆวันเลขออกแม่เอาเลขมาให้เผื่อแม่
ค่ะ
ใช่
เอาโชคก้อนใหญ่อาจจะเป็นเงินเป็นทองหรือเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้เหมือนเป็นบอกเหตุว่าจะมีเรื่องดีอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
หรืออาจจะมาบอกเป็นตัวนะคะ
อืม อืมครับ
ใจก็อยากให้บอกเป็นตัวเลย
ครับ
ค่ะ
<laughs> เราจะไม่ต้องไปตีความฝัน
ครับก็คือตั้งแต่ได้ของดีมาไว้ที่บ้านก็รู้สึกว่าเลขจะแม่นเป็นพิเศษเลยเนาะหมอกุ๊ก
ใช่ได้มาก็คือว่าฝันก็ดีอยู่จากที่มันเริ่มจำความฝันไม่ค่อยได้พอมันจำได้ถ้าจำความฝันได้ก็ถือว่าแม่นนะ
ครับ
แต่มันจำไม่ค่อยได้นี่สิ
อืมครับครับผมไม่เป็นไรเนาะเผื่อโค้งสุดท้ายเนี่ยหมอกุ๊กอาจ
ค่ะ เอาไว้โค้งสุดท้าย
ครับครับหมอกุ๊กอาจจะคำนวณเลขสักครู่ก็ได้เนาะสูตรคำนวณเป็นยังไงบ้างครับหมอกุ๊กเดี๋ยวนี้
สูตรคำนวณตอนนี้ได้9ตัวเดียว
งวดนี้ได้9งวดก่อนเลขวิ่งเดินไหมครับหมอกุ๊ก
งวดก่อนเลขวิ่งไม่เดินเลย เพราะว่ามันได้อะไรได้หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งกับศูนย์
1กับ0
อืมไม่เดิน
อืม ก็คืองวดก่อนสูตรมันพลาดไปเลยเนาะ
ทุกครั้งอะมันก็เข้ามันก็จะมีช่วงที่มันทิ้งไป
ครับ
ห่างไปสัก วันหนึ่งอย่างเงี้ย
อืมครับครับผม
อืม
ก็ปีหนึ่งนี้อาจจะหลุดไปถึงสักประมาณ 2-3งวด
อืม ใช่
ครับก็จะมีงวดที่มันหลุดกับงวดที่มันเดินติดๆอย่างงี้เนาะ
ใช่ ถ้ามันติดมันจะติดยาวหน่อยแล้วมันก็จะทิ้งไปงวดหนึ่งสองงวดส่วนมากจะไม่ถึงสองงวดที่ทำเลขวิ่ง
อืม อืม ครับ ครับจะถูกประมาณ4-5งวดก็จะหลุดไปงวดหนึ่งอย่างงี้เนาะ
ใช่
อืม
เพราะว่านั่งคำนวณคำนวณดูเพราะว่ามันจะมาเจ็ดมันจะมีเจ็ดมีเก้าแต่ที่แน่ๆมันเป็นเลขเก้า
อ๋อครับงวดนี้ใช่ไหมครับหมอกุ๊ก
ค่ะ ค่ะวันนี้
อืมเผื่อท่านผู้ชมอยากเอาไปวิ่งไปออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
อะยังไงก็ขอบคุณหมอกุ๊กมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับผม
ะ
ค่ะเฮงๆปังๆเด้อ
ครับ นะครับอันนี้เป็นแนวทางของหมอกุ๊กไก่นะครับผมเนาะยังไงก็แคปหน้าจอกันไว้ดูได้เลยนะครับเสนอเอาไว้เป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับยังไงก็ฝากติดตามโค้งสุดท้ายด้วยนะครับ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ